กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันเช้าวันนี้วันอังคาร 18 มีนาคมนะครับ ก็ <laughs> พอผ่าน วันสองวันก็ บรรยากาศก็เริ่มคลี่คลายแหละ ได้สติกันนะครับเด็กหง <laughs> หลังจากที่เมื่อวาน ผิดหวังกับ ผลการแข่งขัน ชิงแชมป์คาราบาวคัพนะครับ ไม่สามารถป้องกันแชมป์ เอาไว้ได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องชื่นชม ยินดีกับความสำเร็จของ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ก็ยินดีกับแฟน แฟน สาลิกาดงนะครับ ทุกคนทุกท่าน ที่สามารถคว้าแชมป์แรก ของฤดูกาลนี้นะครับ ไปครองนะครับเป็นแชมป์ ลีกคัพคาราบาวคัพเนี่ยเป็นสมัยแรกของสโมสร นิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยนะครับ 70 ปีที่รอคอย ถือว่า สมบูรณ์แบบแหละนะครับ นำความสุขมาให้กับ สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและกับเหล่าทูนอาร์มี่ทุกคนทุกท่านนะครับ เหลือเชื่อนะครับว่า สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่ง อุดมไปด้วย นักเตะชื่อดังมากมายนะครับ ประวัติศาสตร์สโมสรนี่ก็ถือว่าเป็น สโมสรที่ มีประวัติศาสตร์ยาวนาน โลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดของอังกฤษเนี่ย เรียกว่ามาโดยตลอดเลยนะครับ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนี่ ถึงขั้น มีลุ้นแชมป์ ลีกสูงสุดของอังกฤษ ก็หลายครั้งหลายครานะครับ แต่เหลือเชื่อว่า ต้องรอถึง 70 ปีนะครับ ถึงจะมีโทรฟี่ อย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ เห็นเหล่าทูนามี่มีความสุขเราก็ <laughs> นะครับ ในความเป็นประชากรฟุตบอล ก็ มีความสุขนะถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกผิดหวังแหละ ที่ทีมรักของเรา พลาดโอกาสที่จะคว้าแชมป์ อีกสมัยมาครองนะครับ แต่ก็ ฟุตบอลนะครับ อย่างที่บอกมันก็เป็นแบบนี้แหละ ปีนี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด คู่ควรที่จะเป็นแชมป์คาราบาวคัพอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง ถึงตอนนี้ไอ้คำว่าลุ้น4แชมป์มันก็ <laughs> ล่องลอยหายไปในอากาศเป็นที่เรียบร้อย แต่นะครับ โทรฟี่ที่สำคัญที่สุดที่เด็กหงส์รอคอย นะครับ พรีเมียร์ลีก ลีกสูงสุดของอังกฤษสมัยที่ 20 นะครับ เพราะว่านี่ คือ โทรฟี่สูงสุดของอังกฤษ แชมป์สมัยที่ 20 นี่คือเป้าหมายสูงสุดของลิเวอร์พูลมาโดยตลอด และปีนี้ เรา เข้าใกล้เป้าหมายนั้น เรียกว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ ใกล้เคียงที่สุดแล้ว บทสรุปสุดท้าย จะเป็นอย่างไร ก็ยังยากที่จะ คาดเดาได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในฟุตบอลนะครับเพราะว่าถ้าแต้มยังไม่ขาด อะไรก็เป็นไปได้เสมอ เพราะฉะนั้น9นัดหลังจากนี้ สำคัญที่สุดนะครับ ใช้โอกาสที่ได้พัก ยาวๆ2สัปดาห์นี้แหละนะครับ รวบรวม สติรวบรวมพลังนะครับส่งใจไป support ทีมรักของเรา ทีมงานสตาฟโค้ชเองนะครับนักเตะเองก็ต้องกลับมาทบทวนแหละว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนต้อง แน่นะ มันก็คงมีแหละแต่ว่า ก็ไม่น่าจะเหลือบ่ากว่าแรงนะครับเมื่อ มองย้อนกลับไป ยังเส้นทางที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น9นัดหลังจากนี้สำคัญที่สุด รวบรวมสติ เสริมสร้างพลังใจนะครับ กลับมา ให้ไว เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ที่แอนฟิลด์ วันที่2ที่3เมษายนนี้ ถือว่าเป็น Kick Off Countdown เส้นทางสู่แชมป์สมัยที่ 20 ของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วเราจะเดินเคียงข้างกัน ตลอดไป มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่ได้พบกันวันนี้ สวัสดีครับ